แบ
บิวจะไปเที่ยวใช่บิว
ไปเที่ยวเต็ก
ฮะ
ไปเที่ยวเต็ก
พิงบื้นก็เนาะพิงเนาะ ไม่ได้คำเลยเนาะพิงเนาะฝนตกเนาะพิงเนาะเบาะสูง
บ่มันสูงเด้
ข่อยว่าอยู่ขนาดข่อยคือว่าไม่ได้เตี้ยปานใดขึ้นน่ะเย็กได้
นับเป็นอยู่บ่เฮ้ย
เออเนี่ยกำเบรกสองกำกำเบรกสองแล้วก็สตาร์ท
ไปกันเด้อ
อันนี้มัน อันนี้มันกว้างเนาะ
แม่น
มันเลยคือว่าเอาเลยเงินเนี่ยไปแล้ว
หมอลูกสาวเงินเราลองชื่อเราว่านะว่าข้างเราซีชื่อลูก
ย่างมาจะบัด
เวลาพระ
ไปเลย
บายบาย บายบาย อ๋อ ลูกพิงจะไปใช้ดุ
ไปดีที่
ผลิตนะเว้ยบิวอ๋อไป
ลูกพิงจะไปเล่นใช้ลูก
เดี๋ยว
เล่นในวิวเออเบิ่งเด้อ เออ
เล่นนะไปบิวกันเด้ อป้าป้าป้า ตั้งแต่ชื่อมาแล้วค่ะยังไม่ได้พาเราขี่ยักเทื่อ
เอ็น เอ็น
ที่จะพาไปเบียกเพื่อนพี่น้องเลยเนาะอ่า สบายดีป้าลุงเด้
เด้อสบายดีลูก
อสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเนาะ
เออ
สบายดีป้าลุ ง
ไป
ให้ลูกเงียบ
ไป
เด้อน้องผิงจับอีก
ไปแล้วมึงดู
ฮะ ป้าป้าป้าจับรถเด้อ
คอยเด้อจับเลยลูกเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อเอ้ยบิวแล้วเอ้ยบิวโบอยู่ซ้ำ
ไม่ใช่
หืม บิวไปไทยไปใช้น้ำก็ลูกไปใช้น้ำก่อนไปบ่พ่อเมื่อกะยาใช้น้ำก่อนปะ เอ้ยบิวโบอยู่ว่าสาวเงินว่าเอ้ยบิวไปเที่ยวกับพ่อแล้วไปใช้น้ำก่อนปะ ใช้น้ำปะ
มาเราผีเราผี
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นเหยียบเลยมันพอดีถือกับตัวนี้พอดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้เอามอนให้เพิ่นเหยียบงอยมาพี่ลูกมา มามาไปใช้น้ำให้มาใช้น้ำเลยมันเย็นน่ะขี้มังดูดชะหน่อยก็จะเมื่อมะ บ่เฮ็ดดุ น้องพิงดื้อเลยแม่ชีบ่ให้ขี่รถเมื่อนำแม่สิให้อยู่กับสาวเงิน มาลูกมาใส่น้ำมาลูกหล่ะมาใส่มา มาลูกวะ โอเคมาลูกมา เฮ้ย เพิ่นมาซื้อยังน่ะ มาเด้อไว้ไว้ไว้ กลับไปเด้อรถล่ะเพิ่นอยู่ในน่ะ ไป มันน่ะเอื้อยน่ะเอื้อยซื้อยังก็น่ะ
มาไหน
หืม น่ะเอื้อยซื้อยังเนาะ
อ่ะเออชื่อมาไหน
เอื้อยซื้อน้ำบ่เออ
เออชื่อ
ป้าแม่ใช้น้ำไหมป้าโจกหรอป้า
เออ
อืม มาดิดำเอื้อยเอื้อยบ่อยู่หึ มากินดิบได้ดุยืงท้อง อืดท้อง และเอื้อยนะมันเอื้อยน่ะ
แม่
หืม แต่ได้เอื้อยยังเอื้อยเอื้อยแขก ถามเอื้อยดูเอื้อยมาแต่บ้านใด ปลาสนามปะ
No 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 ที่ No no
No no ใช่ปะ ปะสนามปะไม่ไม่อีหละถือปะไม่ก้นให้ปะ ปะ สนามปะ
No no
อืม โอ้ ปากแตกแน่ลูก อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด จับดีๆเลยน็อตดุดอะฮะ อุ้ย ขนาดเอ้ยมาดิน้ำน้องมานัง เอ้ยดีเอ้ยดีมานะ เอ้ยชวนเอ้ยมาดินะไป
มา
คนดื้อ มาดินะเว้ยบิวเว้ยบิวไปเที่ยวแล้ว อืม อืมไปปะก็
มา
สองเงินได้อะน้องพิงอยู่นะไม่ได้สองเงินเด้อ น้องพิงกินโจ๊กดิบนี่เดี๋ยวมันจะกัดใส่น้องพิงนี่ อืม
แม่ว่า
จับไปดีนะดุ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรเอ้ยเดี๋ยวหน่อยชวนเอ้ยประดิษฐ์นะไปชวนเอ้ยประดิษฐ์รูดไป ไอ้บิวไปอยู่ปะ อืม
มันโนโน
อุ้ย อ่านแม่บอกเลยเข่าตาได้แห่มาดุเบิ้งบาดดี ปะเพอเราว่าเด็กน้อยว่าพังบัวความพังแม่นั่นไงมันเข่าตาให้แม่อีแม่สนามมาก่อนเด้อ เด้อเด้อเออไปไปไปสนามก่อน ส่งจบ
ชอบแม่
ช่วงมันเย็นก่อน มันเย็นก่อน
โอ้ย
เฮ้อเอ้ยเมื่ออะไรดอก
โอ้ย
ผู้เอ้ยเมื่อผู้เฮือนเพิ่นเช็ดดอกมือนี่ เพิ่นเช็ดงานดอกมือนี่บืนมาเต้นบ่ผิงบ่ มาพี่ดุ เบิ่งอีแม่หันนั่งมาพี่ มันจะทอนแสง
ไม่ได้ ว่ามาหนัง
ไปมางานแต่งเพิ่นสิแต่งงานบ่เอิญเพิ่นสิผูกแขนเพิ่นพ่อน
ผ้าหนัง
พ่อนน้องพิงพ่อนเป็นบ่ น้องพิงพ่อนไปได้เฮ้ยเฮ้ย ตืดตืดตืด อ้ายคือเป็นหวัดดุนะ
ผู้เปบ้าน
ลูกเป็นหวัดบ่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 ไปเอากระดาษชู่เปียกน้องน้องเจนี่เช็ดหมกไปดูไป ไป คงโจไปเพิ่นก่อน เฮ้ยเอาเสือเช็ดเลยบ่นะเอีย โอ้ยไม่สวยเลย นี่น่ะคุยสบายเนี่ยไว้ไว้ โด
พิงอยู่ซ้าย
เปิดกล้องเบิ้ง
เท่าไหร่ผมมีหมู่เฮ้ย
<laughs> โอ้บ่รู้ว่าเอื้อยไปเที่ยว
แบบไหม อ๋อ
มาฮอดแล้วก็ไอ
โอ้ยรถกลับมามาพี่เลยคิดว่าไปเที่ยวสิแล้วมาพี่
เอ่อไปอยู่ไปไปไปแต่บ้านสแตล
อืมไปทางคุณดิ
โดยโอ้อยู่ใช้ตอนนี้
โอ้ยสบายดีเด้อ สวัสดีค่ะมาปลาไม่ร้อน
ไปยังอยู่ป่าอยู่ดอนว่าจะนี่
มามาเกลือยุ่ง
อ๋อเอาเด็กน้อยไปเกลือยุ่งบ่ลูกบ่
เด้อสบายดีมึงไม่ร่างกระนุ่มน้องกันเอาผู้น้องกัน
พาอุ้มน้องถ่า หัวน้องแตกตุ้ยอยู่แห้งแล้ว
แล้ว
พิงมาเบิ่งในน้องจินนี่นะพิง มาในยุ่งครบน้องจินนี่นะพิง พิง มาเบิ่งในน้องจินนี่ยุ่งครบน้องจินนี่เลยนี่
ไม่ได้ได้กินนมลายนะไม่กินลายเด้อ
ได้ได้บิวได้กินนมได้ ขนมได้
เอออย่าหลอกประตูว่าบ่สะออนหลอกประตูว่ามาได้เป็นไข่ประตูสิพาไปแทงก้น นี่น้องพิงบัดน้องพิงบัดได้ดินกับประตูบ่น้องพิงอ่ะดินกับประตูสองคน
เอ้ยเดี๋ยวหมูให้
ยังนะ
น้อย
หอยวะนะ
เออฮะ
โอ้ย
ขนม
โอ้อยู่วัดอยู่วัดป่าบ่
หอยว่ะหอยว่ะ
เบิ่งเบิ่งทางดังนี่ก็คือแท้ อยู่วัดป่าบ่
แม่
อ๋อ
เอ้า
อาจารย์นี่
กินแล้วลูก
ลืมโทรหาไอ้เมาเทือนน่ะเพิ่นนอนโดดตื่นมาให้อยากไปดินมาดินน้ำเอื้อยโดดพามาดินน้ำเอื้อย
อืมไอบิวบิว
ขี่รถง่ายมากก็ไม่ขี่อีกเลยอย่าขี่รถจักรมาอีก
คือแท้สบายขี้นะรถใหม่นะพิง
ฮะ
มาสบายขี้เป็นรถใหม่เจ้าน่ะ
สบายขี่บ่ลูก
อื
โอ้ยเราบ่เอาหรอกรถสบายแล้วรถสบายก็มีละ
ม
ไม่แมลงสาบ
สบายมีรถ
แมลงสาบกัดบ่ละรถแล้วนะ
บอก มุ้ยรถงามก็พิงไงสบายขี้ดีกว่า
ไปแล้ว บ่บ่กล้าเข้าในมันแย่มีตู้ให้ <laughs> เพื่อนเขาในกับบ่เพิ่นน่ะแย่มีตู้ให้เพิ่นน่ะบ่
แม่มาบ่โทรหาเอื้อยเลยเอื้อยก็มาแต่งานแต่งกับพอเตรียมพามาเลย
ในเตียง
เออ พอเตียงคุยให้เราเฮ็ดเวียกดูพอเตียงเฮ็ดเวียก
กายคลิปอยู่
พอเตียงเฮ็ดเวียก
มันหวานลูกพอละพอ
อยากกิน
กินอันนี้พอเด้อเนอะ
บิวจะไปเที่ยวใช่บิว
ไปเที่ยวเต็ก
ฮะ
ไปเที่ยวเต็ก
พิงบื้นก็เนาะพิงเนาะ ไม่ได้คำเลยเนาะพิงเนาะฝนตกเนาะพิงเนาะ
อืม
เออบ่สะดุ
โดย
แปลกอยู่
แถวบ้าน
มาเด้อคลิปเด็กเด้อ
แถวบ้านสเตลฝนตกได้มั้นี่
ฝนตก
บ่ได้ตก
บื้นก้อนบอกสบายเด้อดุ
มัน ไป
อืมใช่ใช่ป่ะนั่นดุ เอาฮ้อนนะ บ่บ่บ่มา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  แน่ไพ่เสียเคยสะเอามือจกคนจก แต่ขนาดชุบเปียกไปดุไป ไป
กินบ้า
ไปเย็นแล้วกินได้ดุบัดนี่ หืม บ่ฮ้อนดุ มันก็บิวกินขนมลายทำเด้อมาเนี่ยประตูบาสิพาไปแทงก้นประตูอ่ะ บิวเอ้ย
ป้าเพิ่นเอาขนมให้ไปตู้นั่นชื่อเอาขนมให้ชองถุงขนมมันคือจ้า
ไพ่นะ
แม่แม่ แม่ใช่
กินลูกกิน อืม
มันตู้ยังตู้เพชรบ่
ตู้เพน
มันตู้ยัง
ตู้เพชร
มันตู้เพชร
มีตู้เพชรใช่น่ะ
มันความนั้น
ตู้เพน
มันความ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 
ตู้เพชรใช่ดุ
โอ้ย ได้สิ่งไม่กินเนี่ยกบสิ่งนี่
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ตั้งแค่ไหน จริง เอาลงตั้ง
โอเคโอเคฉัดป้าพาน้องเมื่อก่อนเด้อบ่เจ้าบ่อยู่เลย
เลยค่ะ
เที่ยวเที่ยวป่าอันเที่ยวเพื่อนี่เด้อ กำลังสิบอกว่าเที่ยวป่าเพื่อเด้อบ่ว่าเที่ยวป่าเพื่อยุ่งคบหัวหลอดหน่อย
ได้สิว่าสิได้กินได้กินหรอก
เอาพอกินให้พอแล้ว
โอเคโอเคอย่ากินหลายลูกเด้อขนมมาเด้ออากาศเปลี่ยนซับ
กินเบื้องหนังเด้อ
กินหรอกนะจริง นะ
โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อลูก
บอกหูได้ ตัวหูแค่บอกเอาลง มันไปกินในโต๊ะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องพิงเก่งแน่น้องพิงนะ ไปแล้วเอ้ยบิวไปแล้ว บิวอยู่วัดป่า กับพอเตียง
จำเลยเด้อ ตู้ปิ้งมันเฮ็ดชอกชนมันไม่ได้กินช่ำ
แม่ตีตื้มซ้ำ ไปเมื่อบ่ลูกว่านี่เมื่อบ่ปะ กินโจ๊กก่อนบ่
มันบอกครั้งแรกนี่เอาลงเลยฮ่า
งานเก่งได้น้องผิงอะลงลูกหล่ะพอตู้ให้ได้ไหม
คนนู้น
มาดูไป
บอกเอาลงเอาลงลงละมันไปกินใช่ดิ
เอาอันน่ะเอาเงินไปจ่ายค่าโจ๊กอันเสาเงินอ่ะให้เสาเงินไปลูกไปอ่ะเอาขนมพร้อมด้วยน้องผิงเลือกเอาเด้อขนมเด้อเอาบหวานเด้อเด้อ
เอาตัว
ฮะ เราบ่ให้ทำไมน้องพิงบ่ดื้อเราบ่ให้ลูก พันยาไม่ตู้เลย จะ
เนี่ยตู้บอล
แมน อะ อะไปให้เสาเงินเด้อค่าโจ๊กกับลูกเด้อ ไปไปจะป้าข่าวน้ำปั่นกับแม่ไป
ย่านแท้
ว้ยอยากให้มีคนย่านสิเด้ ไป
ประตูกูย่านแท้
เออประตูบ่ย่านย่านย่านไม่ตู้ ไป
มาเลยเจ๊เจ๊เจ๊สาม
ย่านย่านไม่ตู้มาแน่ว่าย่อมเขาคนหน้าย่านไม่ตู้ให้ เอาเงินได้เอาโจ๊กค่าโจ๊กนี่
จักไปดูเงินไปแล้วเมียนตูอยู่
ยังไม่ตู้ให้เพิ่นน่ะเอาเอาลูก เอ้ยบิวอยู่วัดป่าพู
เออ
กินขนม
อืม อ้าว วัดป่าเออ
ป่าวัดพนสิมเด้
อ๋อ
เอาสองเงินค่าโจ๊กนี่ เมื่อแล้ว
เมื่อได้ผมมีโตนั่นกันเนาะ
ลูก วิ่งผู้กัดได้
โตกัดกัน
มันบ่ม่วน น้องพิงกับบ่ยอมเขาในยังไม่ตู้ให้ <laughs> ว่ายันอย่าให้ให้ยันคนมาสิได้ว่าอยู่
อืม
จะบ่ลือ
ใช่ใช่ให้นะจริง
เอากิน นั่งไปโต้กินนะ
อ่ะเนาะ
เดี๋ยวกินตั้งคำเนี่ย
เอาบุญกับเพิ่นสิจัดงานแต่งบืนนี่ประตูนี่ตึมๆเลยแล้วบัดมือแล้วแล้วบ่อื่นนี่
ลงลงลง
ทาง
ยาวตั้งห่าง
พิงมาเล่นอยู่ตู้พี่เด้อพิง สิจัดงานงานแต่ง งานแต่งเฮือนบ่อทาสาวมุกดาไปพี่น้องเอ้ยแต่งน้องสาวคนเนาะ แต่งน้องสาวบ่อทา อ๋อ งานแต่งบืนกลางคืนบ่ได้งานเราอะกินเบิดตอนเช้าเบิดมื้อเลย เราม่วนอยากเมื่อแล้ว เอาเจอกันนะ จกอันหนึ่งขนมฮ้อนก้อนหนึ่ง <laughs>
ก้อนหนึ่งสิบพัน
ก้อนหนึ่งสิบพันเอาสองก้อนหาพันติ ถือมือน่ะ
ว่าอ้างไว้กิน มันอ้างได้เลย
โอ้ กินโจ๊กอยู่
ก็แม่มาไว้เอาอันร้านเหรอ
ใช่ปะ
อ้างกิน
อ้าเป็นวัดได้ไหมแม่ไปเอามา มันไม่ถือให้มา
ให้เขียนจิตตามเรื่องกิ่งอ่อนเลยสิ
มาพี่ดุกมามันยืนกินพี่ดุกมา น้องน้องพิงอยู่น้ำประตูเลยเห็นเด้อทำไมจะเว้าฟังความเด้อ
อยู่นี่ละ
น้ำน้ำ
หืม
บอกมาหาดอกก็ดกเลย
หืม
ไม่
ไม่ให้หรอก
อ่าสาวเงินเราลองก็ชื่อให้สาวเงินลองให้สาวเงินลองบองคือเตี้ยแต่ว่าขาน่ะเกือบบ่ถึงเลย
แล้วมันนั่นแหละ
ช่องคือ
นี่นี่มันเบ่งนี่เด้
นี่มันสูง
เบาะมันเลย
เบาะสูง
บ่มันสูงเลย
ข่อยว่าอยู่ขนาดข่อยคือว่าบ่ได้เตี้ยปานใดขึ้นน่ะเย็กได้
เบาะมันใหญ่เลย
นับเป็นอยู่บ่เฮ้ย
เออเนี่ยกำเบรกสองกำ กำเบรกสองแล้วก็สตาร์ท
เฮ้ย ไปกันเด้อ
อันนี้มัน อันนี้มันกว้างเลย
แม่น
มันอยู่คือว่าเอาเลยเงินเนี่ยไปแล้ว
หมอลูกสาวเงินเราลองชื่อแล้วว่านะว่าข้างเราชีชื่อลูก
ย่างเลยย่างมาจะแบบ
เวลาพระ
ไปเลย
บายบาย บายบาย บอลูกเราลองก็ซื้อลูกเราลองซื้อ แล้วให้เราลองลูกให้เราลองซื้อสาวเงินดักขี่เราว่าเราสิซื้อลูก <laughs>
อ้าวฉันช่วย
เราจะเจ้า
หายได้ป่ะ หายได้ป่ะนี่ ไหน บ่ได้เดี๋ยวข่อยจอดไว้ก่อน ลมเบ้เดี๋ยวนี้
เธอเราลองก็ชื่อนะลูก เราลองมาคักดูบ่คักวะ
โอ้
ทำทำคักกันเราสิเราสิชื่อนะลูก
มันไม่เลยสิ
อืม ฮะ เออ
จักปีเลยเพื่อสิจุ้ง
เออเดี๋ยวมันกับบุญวาสนาเดี๋ยวข่อยก็ยังว่าสิบ่ไล่ข่อยก็ยังไล่เนาะ
คัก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 จะจ้ว
เบิ่งก็อยู่ข่อยเบิ่งคือเตี้ยแต่เวลาขึ้นน่ะเย็ก
เอ้ยยาเลยยาเลยโอ้ยตาย
หืม
หายเลยบ่
เพิ่น
เอ้า
ถามถามสาวเงินดูถามมาคักบ่เหรอ โอ้ยอุ้ยอุ้ยไปเจ็ดอันนั้นดู ห่วงรถรถใหญ่บ่ห่วงห่วงรถจักร
บังคืออันว่าเตี้ยนะแต่มันนี่
แม่นไปแล้ว
ช่วงระยะช่วงนี้นะสูง
โอ้ย
จับบ่ได้บัด
รถข่อยพอนะ รถไฟบอกสาวเงินด้วยสะลูก
รถไฟรถไฟ
หืม
รถไฟพิง หืม
อย่าขึ้นนะลูก
ป้าบาทนี่
ล้มได้ หืม
โอ้คัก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 
คักบ่เหรอลูก
ขี่ตามทางเนาะทางยางนะคักเลยแต่ว่าไป
ขี่ขี่ในทางในตัวเป็นเฮ็ดใหม่คักก็
อืม แต่ว่าถ้าไปแบบย่ำผลย่ำยางมันจะยากนี่
แม่น
ไป
ก็ มันก็สำบายแบบว่าเฮาบ่ได้ย้านมันล่มนะมันต่ำเด้
อืม
มันก็สำบายแบบนึง
คักคัก ไปขึ้นที่นี่เคยจนตกใจเอ้า
เบิ่งรถนี่หั่นเบิ่งคือสูงกว่ารถคันนี้นะแต่ว่าขาถึง
อืม
ค่อยขึ้นตึ
พอบ่บอมสีแบบนี้เด้สีแบบเปต้องชี้เลยเด้
แอน อันนี้ว่ามันมันมันสวดบางนี้
อืม
นะมันสวดบางนี้เบิ่งน่ะคือมันก็ เกินขาบ่ถึง
รถอีหยังว่ารถ พี ซี เอ็กซ์ บ่
บ่อะไร
ยังบ่เคยเคยได้ข่อยนะ
รถไปคือแม่น้องเชิญบ่
แม่
นั่นยังคือยังสิสูงเนาะยังขาบ่ถึงเลยอะนะ
สูงด้วยนั่นน่ะคือสิยังกลัวหนีนะ
ไปไปเอาโจ๊กแก้วมาลูกไป
เดี๋ยวค่อย
พนันหัน
เดี๋ยวค่อยลองเชื่อ
หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันบาท
ว้า
ออกจากห้าน
ห้องหาหมื่นเลยบ่นะ
ห้าหนึ่งแสนโดย
สบายดี
สบายดี
ลืมเลยข่อยกันมั่วแต่ว่า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแสนห้าหมื่นเลยบ่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอ้หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่น
เอา มันหาหมื่นคือจี
เออหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นห้าซะ
หาเงินไม่ได้ได้สิได้เนาะจักปีก็เอาบ่ใช่แล้วกัน
อืม <laughs> อย่างไรขั้นนั่นอ่ะตี ยังลูกยังยังนะยังนะ อ่ะเนาะย่างมาอยากดิ่นนี่ไปเหยียบบรรดาก้อนแห่หายเลยเมื่อกี้นี่
เอ๊ะ
ฮะไป
มา ดู มาชีดา เอ๊ะ
เออเด็กสิปิดลงหันแล้วบาทนี่
ฮะ อืม ไป
บ่ได้เอาไปเด้อ
ไป
ไม่ใช่ไหม
เออ
บ่ปิดหันบ่เอาให้
ไม่ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่
มีคนพา
ป้าเมื่อป้าไหนป้าเมื่อหาน้ำน้ำตะเวนปะหนาวป้า เอ้ยบิวบ่อยู่เด้อเมื่อป้า ดินนะประตูเราบ่ดินได้เราสิเข้าไปชวนนั่นเลย ประตูเราเข้าชวนนั่นนี่
เออหันโทษเด้อ
ต้นพริกได้งามคักเราตู้เนาะ
เห็นดอกก็ได้หาบัดนี้
เจ้าว่าปลูกขึ้นไปตู้
อันนี้นะ
มา
คนปลูกพริกยังงามเนาะ
มะเขือกัน
มะเขือเอาเมื่อยังไม่ได้กินซะ
ฮะ
ในตู้
มะเขือกันนะ
คนไม่ได้ชูกันนะคนไม่ได้ชูอยู่กินละ
ของคนห่างกับว่านก็คู่นึง
นี่เด้อ อืม
มัวเลย
งัวแล้ว
ป้าป้าป้าเมื่อป้าคนวะบอกประตูแล้วป้าเมื่อป้าเถอะป้า
ว่าไง
บ๊ายบาย
บายบายบ่เดียวมันหน้ามั้ง
บายกันเดียวเลยกว่านะ
บ่คักเลยแบบนี้
บ๊ายบาย
บายทั้งหลังเบาเฮา
อะไรเจ้าเหยียบก้อนแห่ว่ะเจ้าบ่ใช่เกิบวะ
บายทั้งหลังเบา
อืม
ลูก
ฮะ
แม่
บ่อุ้มใหญ่เลย
แม่
ไปไปเอาโจกไปใช้โจกเจ้าได้ดุเออใช้โจกเลยเอาเพิ่นบ่เคยน่ะถอดเกิบยาง เฮ้ย ก็เห็นแห่น้อยเจ็บ ไปบาทนี่เนาะเมื่อก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยบาทนี่ พาน้องพิงเมื่อก่อนเดี๋ยวคำเดี๋ยวแม่งไหม้เข้าตา ไป ไปสบายดีป้าลุงก่อนจ้ะ น้องพิงเมื่อก่อนเด้อ ใส่ไม้เกิบโดใส่ไม้ ใส่ไม้ ใส่ไม้ลูกหลานบ่ถึก หึบ่แม่นแบบไรแม่บอกเจ้าแบบไร <laughs> แบบไรเนาะแม่บุญบอกน้องพิงนะ อุ้ยเก่งสมใจ เก่งเก่ง เก่งหลายเอาบ่โจกนี่เอาแม่โจกนี่ปะเมื่อกี้เมื่อกี้เฮือนเฮาเนาะลูกเนาะ อ่ะไปใส่ปะไปใส่รถเฮาปะ ไป ไปไปไป ไปไป แม่ก่อนเด้อป้าลุงบาทนี่ เบิ่งเบิ่งอีแม่เอาเต้าแม่ออก นี่มองใส่โจกเจ้าเลยเอาโจกใส่ดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮียนะฮะเบิ่งอีแม่ไทยให้เลย อ้ามดีมันสิเพื่อจะเชื่อเจ้าได้นี่ เป็นเย็บเจ้า อืมเย็บเย็บเย็บ เย็บเย็บเย็บ บ่จับบ่จับบ่จับ
มันเพลงอะไรชื่อ
อืม อืมโอเคดอกบวิดดอกบวิดแม่ชีวิตอ่ะสบายดีไหมก่อนสบายดีก่อน
แม่
โอเคเมื่อก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบอร์ทุกๆคนที่กลับมาเป็นกำลังใจแห่งใจกับซองแม่น้องน้ำผิงเด้อไปแล้วสบายดี